Nine Entertain.
สวัสดีค่ะ มาพบกับแก้มบุ๋มนะคะใน ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ ค่ะ วันนี้มีแต่ข่าวหนุ่มๆทั้งนั้นเลยทุกคนมากันที่ข่าวแรกนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มค่ะ อย่างหนุ่มเกรทวรินทร์ค่ะ คนนี้ทั้งหล่อทั้งใจบุญครบเครื่องหนุ่มในฝันสุดๆจ้า
ยกนิ้วให้พระเอกสายบุญเกรทวรินทร์ที่ตั้งใจบริจาคเลือดให้ได้เป็นประจำทุก 3 เดือนค่ะ แถมยังมีการชวนแก๊งน้องพี่ที่สนิทอย่างเจมส์จิรายุมาร่วมด้วยช่วยกัน หลังเจ้าตัวตระหนักแล้วก็รู้ซึ้งถึงภาวะขาดแคลนเลือด และหวังว่าสิ่งที่ตนทำจะเป็นตัวอย่างให้คนนั้นหันมาช่วยกันเพิ่มขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
หลังจากที่คุณยายเคยเข้าโรงพยาบาลแล้วเราเห็นภาวะของการขาดเลือด รอเลือดเนี่ย มันจำเป็นขนาดไหนโดยเฉพาะพอตอนนี้พอเรื่องโควิดเริ่มซาใช่ไหมครับ คุณหมอบอกห้องผ่าตัดเริ่มกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วดังนั้นคนที่ผ่าตัดก็เยอะขึ้นดังนั้นความต้องการเลือดก็ต้องมากขึ้นถูกไหมเรื่องแบบนี้ถ้าใครที่ไม่เจอกับคนที่เรารักเราอาจจะไม่ตระหนักอย่างแท้จริงผมมาเจอมาแล้วแล้วผมก็แบบ เข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนที่ต้องรอและไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำได้ง่ายมากเลยเจ็บแป๊บเดียวเอง ก็อยากจะเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วรู้สึกอยากทำตามผมก็ยินดีเพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำตลอดทุกๆ 3-4 เดือน
นอกจากนั้นทั้งเกรซและเจมส์จิยังมีการพูดคุยกันถึงโปรเจกต์ดีๆ ชวนแฟนคลับมาบริจาคเลือด แต่จะเป็นการโปรโมทผ่านกิจกรรมอะไรนั้น ขอเวลาปรึกษากับน้องชายสุดซี้ก่อนค่ะ
ใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็อย่าลืมมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ มากันต่อกันอีกหนึ่งหนุ่มค่ะสำหรับหนุ่มเดี่ยวนะคะ สุริยนต์ค่ะ คนนี้ก็โหมีวินัยในการออกกำลังกายมากๆแต่ด้วยเรื่องข้อจำกัดของอายุค่ะ ที่ทำให้จะต้องดีไซน์เรื่องการออกกำลังกายสักนิดหนึ่งค่ะ
รักษามาตรฐานหุ่น firm มาตลอดค่ะสำหรับเดี่ยวสุริยนต์แต่ภายนอกที่เห็นหุ่นดี เจ้าตัวบอกว่าต้องปรับเรื่องการออกกำลังกายอยู่ตลอดด้วยวัยที่ตอนนี้อายุ 39 ปีแล้ว จะเข้าฟิตเนส ยกเหล็กหนักๆเหมือนเดิม ก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เลยดีไซน์การออกกำลังกายใหม่นำการว่ายน้ำและ bodyweight มาผสมกัน รวมถึงเดินในน้ำที่ต้องใช้แรงต้านน้ำด้วยละค่ะ
เพราะอายุมากขึ้นเนี่ยการออกกำลังกายของผมก็จะไม่หนักเท่าเดิมแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีมันเดี๋ยวบาดเจ็บง่ายอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ยังต้องทรงคุณภาพของรูปร่างไว้อยู่ใช่ต้องรักษาเพราะอายุก็มากขึ้นมันต้องยิ่งรักษาต้องดูแลให้ดีผมก็เลยคิดว่าอะไรที่ทำให้เราบาดเจ็บน้อย ว่ายน้ำแต่เราก็จะทิ้ง weight training ไม่ได้ตีว่ายน้ำก็จะมี ฟรีสไตล์กบผีเสื้อกรรเชียง ผมก็บวก เอา bodyweight ลงไปด้วย เช่นว่ายไปกลับด้วยกบ ขึ้นมาวิดพื้น sit up แล้วกลับลงไปผีเสื้อไปกลับขึ้นมาวิดพื้น sit up ลงไปกรรเชียงอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ปอดหัวใจเพราะ cardio นะจากการว่ายน้ำสองคือการว่ายน้ำเนี่ยเราได้สรีระ เพราะว่า อกจะผาย ปีกจะใหญ่ถูกไหมฮะเอวจะคอด แล้วก็เอา bodyweight ลงมาเนี่ยได้สร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ ด้วย
เดียวยังบอกอีกนะคะว่าการลงคลิปออกกำลังกายใน IG ของตัวเอง ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ดังนั้นใครจะเอาเทคนิคไปใช้ก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วล่ะค่ะ
บอกแล้วว่ามีแต่ข่าวหนุ่มๆ มากันต่อนะคะสำหรับหนุ่มนัททิวค่ะ คนนี้ก็หุ่นปังไม่ไหว แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้มองมุมมองในวงการบันเทิงเปลี่ยนไปค่ะ
ทุ่มเทและตั้งใจดูแลรูปร่างตัวเองมา 2 ปีกว่า ในที่สุดหนุ่มนัททิว ก็ได้โชว์หุ่นสุด firm ได้อย่างภูมิใจค่ะ โดยเผยว่ามีเป้าหมายอยากลองประกวดในเวทีต่างประเทศ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงว่าจะบึกจนกระทบงานในวงการ เพราะตั้งใจลงประเภท sport model ค่ะ
คือผมอาจจะมีคำหนึ่งในหัวที่ท่องไว้ตลอดคือคำว่าขาดลอยครับ คือหมายความว่าถ้าเราจะทำอะไรอ่ะเราต้องขาดลอย คือถ้าเราจะฟิตหุ่นให้สวย เราต้องสวยขาดลอย หุ่นผมเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนเวทีอย่างสง่าผ่าเผยได้ มันน่าจะต้องแบบพัฒนาไปอีก เราฟิตหุ่นมาประมาณหนึ่งแล้ว เราก็ถือว่าเราซ้อมถอดเสื้อ ซ้อมโพสซ้อมอะไรอย่างเงี้ยละกัน อยากให้คนอ่ะ เวลาถ้าเขาเหมือนแบบมีคนยื่นไมค์ถามเขาหรือถามเขาว่าแบบคิดว่าแบบนักแสดงผู้ชายคนไหนหุ่นดีที่สุด หรือว่าอยากเห็นใครเป็นไอดอลผมอยากให้ชื่อผมอ่ะติดอยู่ในโผเขาแบบ top three อะไรเงี้ยอันนี้เป็นความฝัน อยากให้เขาแบบเห็นเราเป็นไอดอล
นัททิวยอมรับอีกนะคะว่าที่หันมามุ่งมั่นกับการลงประกวดหุ่นและผันตัวเป็นเทรนเนอร์ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากช่วงที่งานซาทำให้ต้องมองหาเป้าหมายในชีวิตใหม่ค่ะ
ช่วงโควิดนะครับ งานจ้างเอยหรือว่าละครที่ต้องหยุดถ่ายเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาคิดทบทวนกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะอะไรต่อไปดี ตอนนี้เราเจอว่าเรารักการออกกำลังกายรักการปั้นหุ่น ผมก็เลยลองไปเรียน พอทีนี้พอไปเรียนปุ๊บมันก็เลยยิ่งชอบนะเราไม่ได้สอนอย่างเดียวแต่เราทำให้ดูอย่างเงี้ยลูกศิษย์เราก็จะได้มีกำลังใจเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะออกกำลังกายเต็มที่แล้วมาสอนมาเรียนเต็มที่เรื่องนี้ครับเราให้ 100% เราอยู่กับวงการบันเทิงแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นกึ่งกึ่ง 50-50 แล้วเราก็สามารถที่จะกรองงานได้มากขึ้นว่างานในวงการเนี่ยงานไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไปด้วยกันกับ character เราได้แล้วเราก็ลุยต่อ
โดยเจ้าตัวก็มีความฝันอยากจะเปิดยิมของตัวเอง ซึ่งก็ยอมรับว่าต้องใช้เงินเยอะพอสมควรค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เปิดยิมเนี่ยบอกบุ๋มนะคะ บุ๋มจะขอไปฟิตร่างกายสักหน่อยนะคะ มากันต่อค่ะ บางคู่เนี่ยเลิกลากันไปเนี่ยมองหน้ากันไม่ติด แต่ไม่ใช่คู่ของสาวมุกกับหนุ่มแม็กค่ะ ที่ถึงจะเลิกลากันไปแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันค่ะ
แม้จะเลิกรากันนะคะ แต่อดีตคู่หวานมุกวรณิตและแม็กซ์ณัฐพลก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ ล่าสุด Say Yes มาเจอกันครั้งแรกหลังสวม Converse นานร่วม 4 เดือน โดยฝ่ายหญิงเป็นคนมาทักและมาพูดคุยก่อน แม้ตอนแรกจะโกรธมากที่ฝ่ายชายบอกเลิก แต่เพราะมารู้ภายหลังว่าที่แม็กซ์ทำไปแบบนั้นเพราะไม่อยากให้ความสัมพันธ์แย่ลงกว่าเดิม จนทำให้มุกต้องเสียใจไปมากกว่านี้ค่ะ
ตอนแรกก็โกรธเขามากเลยนะคะแบบว่า มันกระทันหันแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้รู้เสียใจอีกอ่ะ <laughs> ให้เขาก็เลยแบบตั้งใจที่หวังดีให้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ผ่านช่วงที่หนูไม่เข้าใจอะแหละที่แบบ
อืมครับ พี่ อืม
แล้วตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ
การที่ผมเป็นแบบตัวของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นตัวของเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนทั้งหมดเพื่อเราถูกไหมพี่มันอาจบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือแบบ เออเราก็ยังอยากเห็นเขาว่าแบบมีอนาคตที่ดี
คือด้วยความที่เรารู้ว่าในฐานะเพื่อนแบบ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะ บางสถานะแต่ว่าในฐานะเพื่อนอะเราเห็นมาตลอดว่าเขาแบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แคร์เพื่อนมากเพราะฉะนั้น หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ในฐานะนี้กับเขาก็น่าจะดีอะค่ะ
ส่วนอนาคตจะมีโอกาส return ได้ไหม ทั้งคู่บอกว่าความคิดคนเราเปลี่ยนไปได้เสมอ หากวันหนึ่งเข้าใจกันมากกว่านี้ และจังหวะโอกาสเป็นใจก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ยังไงเนี่ยมิตรภาพดีๆเนี่ย ก็ทำให้โลกนี้สวยงามเสมอค่ะ พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ มาอัปเดตค่ะข่าวของจอห์นนี่เดปนะคะ กับแอมเบอร์เฮิร์ดกันค่ะ
พอใจครับ มีความสุข แล้วก็ ยุ่งยุ่งยุ่ง
พอใจเรื่องอะไรอ่ะ
พอใจเรื่องงาน
อ่า
เรื่องทุกๆวันที่เราแบบได้ออกไปทำงานอะไรเงี้ยเราชอบคิดไปถึงช่วงที่แบบโอ้โหว่างมากเลยว่ะโอ้โหว่างมากเลยว่ะ เรารู้สึกพอใจเนาะเรารู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเราเลือกที่จะทำงานมากกว่าเลือกที่จะมานั่งว่างแล้วก็ไม่มีอะไรทำมันคือเหนื่อยแบบมีความสุขอะครับไปทำงานทุกวันอะเหนื่อยนะแต่ว่าถ้าต้องมาสบายแล้วก็ว่างทุกวันอะเหนื่อยดีกว่า เล่นดนตรีครับ ใช่เพราะว่าชอบมากตั้งแต่เด็กทำไมไม่เป็นนักดนตรีอะครับ พี่ชายเป็นแล้วก็เลยไม่เป็นนะ จริงๆไม่อยากทับทางแล้วก็รู้สึกว่าไปได้ไม่สุดเท่าเขาแล้วก็เลยหยุด ไม่ได้หยุดหรอกแต่แบบไม่ได้เอาทางนี้อย่างจริงจังอะ ที่จำไม่ลืมเลยครับผมลงบันไดเลื่อนทางเดียวกับทางที่เขาจะขึ้น ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แล้วมันตลกตรงที่ว่าเรามองหน้าเขาแล้วก็ เหมือนเช็คกันดูว่า มึงผิดกูผิดใครผิดวะ อ๋อกูผิด <laughs> ผมไม่ลงผิดทาง บางทีมันก็มองไปข้างหน้าไงพี่มองแบบมองทางฮะ ไม่มีผมไม่ใช่คนโกหกครับผมไม่เคยโกหกใคร คงไม่มีข้าวกินคงไม่มีข้าวกิน กลัวอะไรอ่ะไม่กลัวไม่ได้กลัวอะไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ไงก็กลัว
ไม่ค่อยกลัวกลัวไม่มีงานไงเหมือนข้อแรกอ่ะ
พีคมากเลยอ่ะพีคมากเลยอ่ะ
โอ้ โห ผมเลือกจะรับแล้วก็บอกว่าเล่นเกมอยู่
วิวเข้าใจไหม
ก็เข้าใจบ้าง <laughs> ไม่เข้าใจบ้างผมเลือกจะรับแล้วก็บอกว่าเล่นเกมอยู่แล้วเล่นเสร็จก็โทรกลับ
เออ
แต่บางทีเล่นเสร็จแล้วก็ลืมแล้วเขาก็
แปลว่าเคยมีเหตุการณ์นี้
โวยบ่อยโวยบ่อย โทรสิ
จริงเหรอโทรกลับว่าแหละ
ถ้าไม่ลืมนะ โทรกลับมาเล่นจบตาหนึ่ง
อุ้ย
แต่ว่ามีอีกหลายตาแต่ว่ามีอีกหลายตา <laughs> น่าจะเขาครับ ผมไม่ค่อย ก็มีแบบ มีนะ เขาจะขี้หึงกว่าคือก็มีแบบรำคาญคนนี้อะไรเงี้ยมีบ้างผมนะผู้ชายคือบางคนแบบว่ามายุ่งวุ่นวายมาคุยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็จะรำคาญคือผมจะรำคาญคนที่คือเราเป็นผู้ชายเราดูออกว่าแบบ แต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ตอบกับเราอย่างเงี้ยเหมือนกันนะว่าแบบผู้หญิงเอ้ยผู้หญิงเราดูออกว่าผู้หญิงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเรารำคาญแต่ว่าเขาก็จะแบบเขาก็จะมากกว่าหน่อย ถ้าเกิดมีสัก สมมติมีสัก5 คน ผมจะลองขโมยกระเป๋าแต่งหน้าเขาถ้าเป็นวิวจริงอ่ะ เขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะอยู่ไม่ได้เพราะมันเคยหายไงของเขาเคยหายผมจำได้แล้วเขาเครียดมาก ใช่ เพราะเขาใช้มันทุกวันจริงพี่แล้วเขามันเป็นของสำคัญเขาอะนั่นคือการลงทุนเลยนะ โห 1,000 บาทเหรอ มันน้อยหูมันน้อยดิ ผมจะ ซื้อของมาไลฟ์ให้คนโอนเงินใช่ประมูลแบบทำอะไรต่างๆอะทำแบบทำ activity ต่างๆแล้วก็แบบใครชอบก็อันนี้มาอะไรเงี้ย
ตามติดคดีจอห์นนี่เดปฟ้องร้องแอมเบอร์เฮิร์ดล่าสุด กวนคนเคยสนิท ให้การต่อศาลแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลดีต่อจอห์นนี่เดปเลยค่ะ
เทรซี่ เจคอบ อดีตผู้จัดการที่เคยดูแลจอห์นนี่เดปมากว่า 30 ปี ให้การต่อศาลว่า เรื่องที่เดปอ้างว่าบทความของแอมเบอร์เฮิร์ดส่งผลเสียกับอาชีพนักแสดงของเขาไม่เป็นความจริง แต่มันเกิดจากความไม่เป็นมืออาชีพของเดปเองที่มาสายแถมยังติดเหล้าและยาทำให้ทีมงานพูดกันปากต่อปาก และค่อยๆเลิกจ้างเขาทั้งที่เขามีฝีมือค่ะขณะที่โจเอลแมนเดลอดีตผู้ดูแลด้านการเงินให้เดฟก็บอกว่า ความสำเร็จเกินคาดของหนังโจรสลัดกระตุ้นให้เดฟยิ่งใช้เงินมือเติบ รวมถึงปัญหาติดเหล้าและยาที่หนักข้อ จนเดฟเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆมากขึ้นไปอีก ซึ่งทุกอย่างก็วนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นว่าเดฟต้องการงานเพื่อมาหาเงินใช้จ่าย แต่เดฟกลับไม่พยายามปรับปรุงตัว และจัดการไล่ทั้งคู่ออกราวปี 2016 ค่ะ ส่วนบรูซวิตกินอดีตเพื่อนซี้ซึ่งน้องสะใภ้รอลลี่แอนอลิสันเคยแต่งงานกับเดฟต้นยุค 80 เล่าว่าเดฟขี้หึงมาก เขาเคยไม่ปลื้มนิโคลัสเคจและอดัมแอนแค่เพราะว่าลอรี่รู้จักกับทั้งคู่ แถมตอนที่เดฟแต่งงานกับนางเอกมือน้ำหอมวาเนซ่าพาราดิสเขาก็มโนไปเองว่าวาเนซ่าแอบปันใจให้ชายอื่น อีกทั้งเดฟยังมีปัญหาติดเหล้าและยาอย่างหนักอีกด้วยค่ะ โดยคำพูดของบรูซก็ไปในทางเดียวกับเอเลนบาร์กิน นักแสดงหญิงที่เคยคบกับเดฟช่วงยุค 90 ที่บอกว่าเดฟเป็นผู้ชายชอบบงการโมโหร้ายแล้วก็ขี้หึง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอมีรอยข่วนที่หลัง เดฟก็โมโหและคิดไปเองว่าเธอมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นค่ะ โดยช่วงระยะเวลา 3-5 เดือนที่คบกัน ความสัมพันธ์เน้นไปเรื่องเซ็กมากกว่าความรู้สึกโรแมนติกอีกต่างหากค่ะ มาถึงคู่รักนักร้องเรียนากับเอแซปร็อกกี้ที่กลายเป็นพ่อแม่ป้ายแดง หลังสื่อ TMZ รายงานว่าเรียนาคลอดลูกชายคนแรกไปตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวยังไม่ออกมายืนยันข่าวนี้ค่ะเรียนากับเอแซปร็อกกี้มีข่าวคบกันตั้งแต่ต้นปี 2020 ก่อนทั้งคู่จะประกาศข่าวดีเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ว่ากำลังจะมีโซ่ทองคล้องใจ ซึ่งเรียนาก็อุ้มท้องออกงานอยู่เรื่อยๆค่ะ
คุณผู้ชมคะคืนนี้4 ทุ่มห้ามพลาดค่ะ ชมบรรยากาศทะเลทุงหนึ่งเดียวในโลกสวยงามตระการตากับพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานดูดี เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานวิสาขปุณณมีปูชา พิธีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี 2565 จังหวัดกาฬสินธุ์ทางช่อง 9 MCOT HD ช่อง 30 สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของบุ๋มแล้วนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ